ครับตอนนี้ก็อีก หนึ่งบรรยากาศนะครับ ตอนนี้ก็ มาเดินอยู่ในทุ่งนานะครับอีก หนึ่งบรรยากาศ อีกหนึ่งมุมนะครับที่ว่าสวยๆ นี่ครับ วัวควายกำลังจะจะเข้า สู่หมู่บ้านนะครับไม่รู้เจ้าของเจ้าของควายเขาไปอยู่ตรงไหนนะครับผมก็อาศัยมาถ่าย อยู่ <laughs> อยู่กับอยู่กับควายนะครับไม่รู้เจ้าของเขาไปอยู่ตรงไหนนะครับไม่รู้ควายของใครนะครับนะครับหลายตัวนะครับ หากินอยู่นะครับ มีตัวตัวอ้วนนะครับควายมองมองหน้าผมเลยครับคงคงจะแปลกนะครับไม่เคย นะดูครับมันมันดูกล้องด้วยนะครับ ครับ คงจะแปลกใจนะว่าใครมาถ่ายอะไรไม่เคยเห็นนะครับ <laughs> นี่ครับสวยนะครับ บรรยากาศแบบนี้ก็นานแล้วที่ว่าผม มีควาย ควายตัวนี้น่ารักนะครับนี่ครับดำๆออกใหม่นะครับเนี่ย นี่ครับ เห็นไหมครับ ตัวเล็กๆนะครับ มีตัวเล็กออกมาได้ไม่กี่วันนะครับนี่ครับ ตัวเล็กๆเองนะครับเนี่ย มองหน้า มองหน้าได้ <laughs> โอ้ยตื่น <laughs> ตื่น วิ่งไปแล้วครับ โอ้ยควายมันตื่นนะครับตื่น ตื่นเสื้อผมหรือว่ามัน นั่นครับเดี๋ยวผมจะตามไปดูนะครับ <laughs> ควายมันตื่นนะครับไม่รู้มันตื่นเสื้อผมหรือมันตื่นไอ้กล้องนะครับ ครับ มันไล่ควายไม่รู้ควายใครนะผมมันไล่ควายเขาเข้าบ้านนะครับ ครับ ขำ ลูกควายใครนะครับผม ไม่รู้เจ้าของเขาอยู่ตรงไหนนะครับ เดี๋ยวตามไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมจะไปถ่ายใกล้ๆนะครับ สวัสดีครับผมปาลีนะครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกครั้งนะครับ กับ บรรยากาศตอนเย็นๆนะครับตอนนี้ก็ประมาณห้าโมงเย็นนะครับ นานแล้วที่ว่าไม่ได้ออกมา ไม่ได้ออกมาถ่ายทำคลิปให้เพื่อนๆรับชมนะครับหลังจากที่ว่า เขาเก็บเกี่ยว ข้าวกันหมดแล้วนะครับช่วงที่ว่าเก็บเกี่ยวข้าวนะครับดูด้านหลังนะครับ รอบๆนะครับมองเห็น เกี่ยวข้าวหมดแล้วครับเมื่อประมาณ เสร็จไปเกือบเป็นเดือนแล้วนะครับ เพราะว่าเขาทำนาเขาใช้รถเกี่ยวก็เกี่ยวแค่ ประมาณแค่อาทิตย์กว่านะครับก็หมดแล้ว ครับทุ่งนา ครับหลังจากที่ว่าเมื่อก่อนเมื่อเกือบ เกือบเดือนแล้วนะครับ ที่ว่าผมมาถ่ายทำครั้งสุดท้ายนะครับ นะครับ เมื่อก่อนที่ว่ามี มีทุ่งข้าวมีรวงข้าวสวยๆนะครับ เนี่ยตอนตอนนี้ เหลือแต่ ตอฟางนะครับตอฟางแห้งๆนะครับ ช่วงนี้เขาก็ นะครับ ปล่อยวัวควายออกมา เลี้ยงได้แล้วนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนเขา ยังไม่ได้เกี่ยวข้าวนะครับก็ ปล่อยไม่ได้ครับช่วงนี้ก็ ปล่อยได้แล้วนะครับปล่อยวัวปล่อยควายออกมาเลี้ยงได้ นี่ครับสภาพ ด้านข้างๆนี้ก็จะเป็นคลองอีสานเขียวนะครับทุกคนก็คงจะจำได้นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็ ออกมาเดินเล่นนะครับมา ดูบรรยากาศนะครับหลังจากที่ว่าผมไม่ได้ออกมา ถ่ายทำคลิปหลาย หลายวันหลายอาทิตย์แล้วนะครับที่ไม่ได้ออกมานะครับ เพราะว่า ยาก หลายคนคงจะรู้นะว่าผมกำลังอะไรกำลังขายของขายอะไรอยู่นะครับ อ่า อยู่ใน ขายของออนไลน์นะครับ ลองเข้าไปดูนะครับอยู่ใน อ่า เฟซเฟซบุ๊กนะครับเฟซบุ๊กของผมลองเข้าไปดูในโปรไฟล์ครับผมขายอะไรนะครับลองเข้าไปดูนะครับ ก็เกี่ยวกับอุปกรณ์การ อุปกรณ์เสริมนะครับ อุปกรณ์เสริมการถ่ายทำ นี่ครับอุปกรณ์เสริม กล้องนะครับ ยึดกล้องยึดพวกไฟแฟลชไฟอะไรนะครับ ยึดไมโครโฟนยึดอะไรพวกนี้ครับการถ่ายทำวิดีโอ การถ่ายทำอะไรพวก gimbal อะไรพวกนี้นะครับ ขาย เล่นๆไปนะครับ ถ้าว่าขายดีก็จะได้เพิ่ม ออเดอร์เพิ่มสต็อกเข้ามาอีกนะครับตอนนี้ก็ลองทำ ไปเรื่อยๆนะครับเพิ่งเปิดร้านได้แค่ประมาณ ประมาณ เพิ่งสั่งของเข้ามาได้ประมาณ มันอาทิตย์กว่าๆนะครับ ก็เริ่มขายแล้วตอนนี้เริ่มขายไปแล้ว นะครับดูนะครับบรรยากาศ บรรยากาศตอนเย็นๆนะครับ อยู่ในท้องทุ่งบ้านนานะครับ อีกแล้วนะครับวันนี้ก็ มาเดินอยู่คนเดียวเหมือนเดิมมาเดิน เดินชมบรรยากาศ ตอนเย็นๆนะครับตอนนี้ก็ ลมหนาวลมอะไรเข้ามานะครับลมหนาววอยๆเข้ามา ลมหนาววอยๆเข้ามา ไม่มีว่าววิ่งครับผมเมื่อก่อนผมชอบทำว่าววิ่งครับปล่อยว่าวตอนนะครับตอนเย็นๆแบบนี้นะครับ เนี่ยลมลมพอดีครับเพราะหน้าวิ่งทำว่าววิ่งครับ บรรยากาศสดชื่นนะครับนะดูด้านหลัง หลังจากที่ว่าเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จแล้ว มันจะเริ่มอ่า อะไรนะมันจะเริ่ม เข้าหน้าแล้งนะครับเข้าหน้าแล้งเข้าหน้าร้อนมันก็จะมีแต่ความ ความ แห้งเหี่ยวความ ความแห้งแล้งความนั่นนะครับแต่ แต่ก็เงียบดีครับบรรยากาศดีนะครับ เงียบ บรรยากาศ สดชื่นดีนะครับ ไม่มีเสียงดังรบกวนเหมือน เอ่อที่ว่าทำงานอยู่ในโรงงานทำอะไรๆนะครับ ก็สบายดี อากาศสดชื่น นะครับ ด้านด้านข้างนี่ก็จะเป็นคลองอีสานเขียวนะครับน้ำยังเต็มอยู่นะครับตอนนี้ สดชื่นนะครับสดชื่น อากาศสดชื่นเย็นสดชื่นดี นี่ครับ ทุ่งนาที่ว่าหลังจากที่ว่าการเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จหมดแล้วนะครับก็ ปล่อยปล่อยวัวควายปล่อยอะไร นะครับ ปล่อยเลี้ยงได้แล้วตอนนี้นะครับ เหลืออีก ใกล้ใกล้จะเข้า เข้าหมู่บ้านแล้วนะครับ ค่ำแล้วห้าโมงประมาณห้าโมงแล้วเดี๋ยวก็ ไล่ควายต้อนควายเข้าหมู่บ้านนะครับตอนนี้ก็ วัวนะครับ วัวสามตัวสวยเลยนะครับเดี๋ยวเรามาใกล้ๆจะจะ ถ่ายให้ดูนะครับ วัวสวยนะครับแพงด้วยผมว่าแพงนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ตัวนี้ผมว่าโอ้แพงนะครับสี่ห้าหมื่นมั้งตัวนี้ นี่ครับอีกอีกสองตัวนี่ก็สวยนะครับหูยาวๆ ครับ สวยนะครับแพงด้วยผมว่าแพงนะครับนะครับ ไม่มีเงินแสนนี่ซื้อไม่ได้นะครับวัวควายทุกวันนี้ตัวเราเป็นแสนนะครับ ด้านหลัง ดวงอาทิตย์กำลังจะตกดินนะครับห้าโมงห้าโมงกว่าแล้วครับ อืม สวยดีนะครับบรรยากาศสวย นะครับท้องฟ้าด้านหลังนะครับสดชื่น นะครับ นะครับด้านหลังนู้นเห็นตัวนึงครับควายนะครับ เลี้ยงควายเลี้ยงอะไรอยู่ด้านหลังนะครับ เตรียมที่ว่าจะ ไล่เข้าหมู่บ้านนะครับไล่เข้าคอกไล่เข้าหมู่บ้าน นี่ครับบรรยากาศรอบๆ ของ ทุ่งนานะครับทุ่งนาในชนบท ออกมาเดินเล่นนะครับออกมาเดินเล่นตอนเย็นๆหลังจากที่ว่า แดดมันไม่ค่อย ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับแดดมันแดดร่มลมตกนะครับออกมาเดินเล่น สูดอากาศแบบสดชื่นนะครับ สำหรับ ที่หน้าแปลงนี้นะครับด้านหลังเนี่ย หลังจากที่ว่าเขา เกี่ยวข้าวเสร็จแล้วเขา เขาไถกบนะครับไถกบฟางนะครับ นี่ครับ เป็น ที่หนึ่งแปลงนะครับเขาไถ ไถกบนะครับไถกบหลังจากที่ว่าเกี่ยวข้าวเสร็จแล้ว ดีนะครับจะได้เป็น จะได้เป็นปุ๋ยนะครับ ได้เป็นปุ๋ยให้กับพื้นดินดีกว่าจะปล่อยให้มันแห้งหรือว่าจะ อะไรล่ะให้มันเผาทิ้งอะไรแบบนี้นะครับมันรก พอเราเราเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วเราก็ไถกบแบบนี้ครับมันจะได้เป็นปุ๋ยเป็นอะไรให้กับดินนะครับ ดีนะครับแบบนี้ดีนะครับ ดินจะได้มีแร่ธาตุมี ปุ๋ยมีอะไรอยู่ในดินนะครับ ครับ ด้านนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ วัวควายใกล้ถึงเวลาจะ เข้าหมู่บ้านเข้าคอกแล้วนะครับ เดินออกมาเล่นเหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากมายไม่มีอะไรพิเศษ มา อ่า อ่ารับอากาศบริสุทธิ์นะครับตอนที่ว่าจะ <laughs> พระอาทิตย์จะตกดินนะครับห้าโมงกว่าๆแล้วอากาศสดชื่นนะครับแดดไม่ร้อนเท่าไหร่ ออกมาเดินเล่นนะครับดูบรรยากาศ เปิดหูเปิดตานอกบ้านนะครับ อยู่แต่ในบ้านก็ ไม่มีอะไรนะครับ ออกมาหาเดินเล่นรับ สูดอากาศที่สดชื่นนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ไม่มีอะไรนะครับก็ พาเพื่อนๆมาเดินดู ทุ่งนานะครับทุ่งนาตอนเย็นๆในบ้านนอกนะครับในชนบท วิถีชีวิต บรรยากาศแบบบ้านนอกอากาศแบบสดชื่นสดชื่นนะครับไม่มีอะไรมากมายนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ คงจะไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ก็ฝากกด ไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งกดไลค์ไว้ด้วยครับเผื่อมีคลิปอะไรดีๆนะครับผมก็จะได้มาถ่ายทำให้เพื่อนๆรับชมกันนี่ครับพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ